ผมอยู่ในรถที่ครองใจคนทั้งประเทศครับ มันคือ Toyota Vellfire ครับ สองจุดสี่ ครับ ตัวรถปี สองพันสิบเอ็ด ครับ หรือว่าเป็นโฉมตัว ยี่สิบ ก่อน Minor Change ครับ รถสีขาวเดิมโรงงานครับ ได้ชุดแต่งจากเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลย เรียกว่าเดิมๆ เรียบๆ แต่ดูดีมีเสน่ห์มาก ภายในของเขาครับ เป็นลักษณะตัดลายไม้ครับ พวงมาลัยก็เป็น multifunction การใช้งานของเจ้าของเก่าเนี่ยบอกมาว่าดูแลดีมากนะ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ มีจอหน้าเนี่ยเป็นจอแบบ touch screen เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเล่นแอปพลิเคชันได้หมดทุกอย่าง มีจอหลังมัลติมีเดียให้ด้วยนะครับ ดูหนังฟังเพลงไปได้กันทั้งหมดทั้งครอบครัวเลยเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด คนเนี่ยนั่งสบายๆ และที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Alphard หรือ Vellfire นะครับ ที่ขายดีของเขาคือเป็นรถที่ให้ความสำคัญกับคนขับด้วยนะครับ คนขับเนี่ยนั่งสบายมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอนเบาะต่างๆนะครับ สามารถเอนไปยาวๆได้เลยนะครับสำหรับคนที่ตัวสูงตัวยาวต่างๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ Alphard Vellfire ขับขี่คล่องง่ายมากๆนะครับ วงเลี้ยวเนี่ยแทบจะเท่ากับตัวรถเก๋งซีดานทั่วไปเลย service ต่างๆนะครับ การดูแลรักษาของเขาต่างๆ ไม่จุกจิกไม่ยุ่งยากนะครับ อะไหล่ต่างๆของเจ้า Alphard และ Vellfire เนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาที่เข้าถึงง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ได้แรงจนเกินไปนะครับ ดูแลง่ายเพราะว่าเป็นแบรนด์ภายใต้ของ Toyota ครับ คันนี้นะครับ Vellfire ของเขาเนี่ยด้านหน้ามีซันรูฟด้านหลังก็จะมีในส่วนของหลังคาแก้วมาให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ภายในของเขาเป็นเบาะสีครีมครับ ค่อนข้างที่จะ clean clean ใสสะอาดมากๆ แล้วก็ในส่วนของประตูด้านหลังครับ ก็เป็นประตูแบบไฟฟ้าสามารถเปิดปิดจากตัวคนขับได้เลย รวมถึงฝาท้ายไฟฟ้ามีมาให้ครบ การเปิดปิดซันรูฟก็จากปุ่มด้านบนตรงนี้ จากในส่วนของด้านหน้านะครับ สามารถสั่งงานได้หมด ระบบแอร์ด้านหน้าก็แยกซ้ายขวานะครับ ด้านหลังก็แยกอีกนะครับ รวมแล้วทั้งคันนะครับ ระบบแอร์เนี่ยมีด้วยกันถึง สาม โซนนะครับ เรียกได้ว่านะครับ ใครที่มองหาไม่ว่าจะเป็น Alphard และ Vellfire นะครับ ราคาต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาทวันนี้ที่ AB Premium มีคันนี้มานำเสนอครับ Toyota Vellfire สองจุดสี่ ครับ ตัวก่อน Minor Change ตัวรถปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ราคาที่ เอ บี เสนอครับ ไม่ถึงล้านครับ เพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ โทรมาเลยครับ โทรมาเลยนะฮะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 AB Premium เปิดบริการทุกวันนะครับ